ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร กับช่วงบรรยากาศการเรียนการสอนภาษาบาลี ชั้นประโยค ปธ.เก้า ครั้งที่ หก ประจำวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับช่วงบรรยากาศในช่วงภาคเย็นเวลา สิบหก นาฬิกา คณะสงฆ์ทายกทายิกา ถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เดินทางมารับการถวายความรู้ภาษาบาลี ในโครงการถวายความรู้ภาษาบาลีสำหรับพระราชาคณะ สืบเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดให้สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ พระสังฆาธิการผู้ประสงค์จะเข้าสอบ เข้ารับการถวายความรู้ภาษาบาลี ณ สำนักเรียนวัดมหาธาตุ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ต่อการศึกษาคณะสงฆ์ไทย ในโครงการถวายความรู้ภาษาบาลี สำหรับพระราชาคณะ และพระสังฆาธิการผู้ประสงค์จะเข้าสอบบาลีสนามหลวง ซึ่งก็ได้ฉันทานุมัติให้พระมหาธีรวิสิทธิ์วิสิทธเวที ปริญญาธรรมเก้าประโยค ได้ให้การบรรยายถวายความรู้แด่พระราชาคณะในโอกาสเข้ารับการถวายความรู้วิชาแต่งไทยเป็นมคธ ชั้นประโยค ปธ.เก้า ณ อาคารมหาธาตุวิทยาลัยชั้นหนึ่ง ตามโครงการถวายความรู้ภาษาบาลีวิชาแต่งไทยเป็นมคธ ชั้นประโยค ปธ.เก้า สำหรับพระราชาคณะผู้ประสงค์จะเข้าสอบตามมติมหาเถรสมาคม เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณเริ่มมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา มีการเรียนทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา นิสิตที่เข้ารับการถวายความรู้ในส่วนพระราชาคณะ มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร พระเดชพระคุณพระราชวชิรญาณมงคล วัดราชสิทธารามราชวรวิหาร
พระเดชพระคุณพระราชรัตนมุนี
วัดพิชยญาติการามวรวิหาร ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมภานี วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรธาดา วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร และพระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ ผู้ประสงค์จะเข้าสอบบาลีสนามหลวง การเรียนภาษาบาลีนี้อย่างที่ทราบกันว่าต้องมีวิริยะอุตสาหะเป็นหลัก การเรียนบาลีจึงจะได้ดำเนินต่อเนื่องได้ จึงถือโอกาสนี้ได้กล่าวถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปแรกที่มารับการถวายความรู้ที่สำนักเรียนวัดมหาธาตุตามโครงการนี้นับว่าเป็นต้นแบบแบบอย่างของผู้ใฝ่การศึกษา เพราะนับจากมีประกาศมติมหาเถรสมาคมออกมา ก็ได้ติดต่อขอเข้ารับการถวายความรู้ พร้อมทั้งกรอกและยื่นใบสมัครทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นเกียรติประวัติต่อสำนักเรียนวัดมหาธาตุ และเป็นขวัญกำลังใจต่อนิสิตมหาธาตุวิทยาลัยทุกรูปทุกคน นับตั้งแต่มีการก่อตั้งสำนักเรียนมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สมเด็จพระราชาคณะ รองสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะมารับการถวายความรู้ด้านภาษาบาลีในสำนักเรียนแห่งนี้ แม้ภาระหน้าที่จะมากมีสักปานใด เจ้าประคุณสมเด็จก็ยังสละเวลามาเข้าห้องเรียนทุกครั้ง เพื่อเป็นแบบอย่างแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจและเป็นต้นแบบในการเรียนบาลีสำหรับพระราชาคณะครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้การเรียนภาษาบาลีที่มีพระมหาเถระมาร่วมเรียนด้วยนี้ นอกจากจะได้ความรู้เพิ่มเติมแล้ว ยังนับว่าเป็นแรงบันดาลใจ เป็นขวัญกำลังใจ เป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่าง เป็นแนวทางให้กับนิสิตมหาธาตุวิทยาลัยนักเรียนบาลี และท่านผู้ที่สนใจใคร่ต่อการศึกษาภาษาบาลี ให้ได้เห็นถึงความสำคัญของภาษาบาลี เพื่อจะได้ดำเนินรอยตามอย่างองอาจ หาญกล้า ไม่เก้อเขิน สำนักเรียนวัดมหาธาตุจึงได้นำรูปภาพบรรยากาศภายในห้องเรียนมาให้รับชม ตลอดทุกครั้งที่มีการเรียนการสอน ในโครงการถวายความรู้ภาษาบาลีนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานน้ำปานะ ถวายแด่พระสงฆ์ที่เข้ารับการถวายความรู้บาลีอีกด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งต่อการศึกษาคณะสงฆ์ไทย ทั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งสำหรับพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา นิสิตมหาธาตุวิทยาลัยนักเรียนบาลี ฝ่ายสถานที่ ฝ่ายเครื่องเสียง ฝ่ายน้ำปานะ ฝ่ายเทคโนโลยีพระพิธีกร เจ้าหน้าที่จราจร ช่างภาพ และทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องที่ทำให้งานลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี หากครูอาจารย์รูปใดหรือฆราวาสท่านใด สนใจอยากจะเดินทางมาศึกษาหรือรับฟังการบรรยายบาลี ก็สามารถเดินทางมาได้ หรือสามารถกดติดตาม ภาพบรรยากาศและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ แผนกบาลีมหาธาตุวิทยาลัย วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครได้ ขอกราบขอบพระคุณขอบคุณและอนุโมทนาสาธุการบุญในคราวครั้งนี้ครับ
ทั่วจักการาเจริญรุดหน้าทั่วโลกลือกอง ลือกองสาไป วัดไทยบารกี เป็นที่พึ่งของพวกน้องพี่ผู้มีศรัทธาได้มาพึ่งอาศัย